ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ เอ่อ mateminco นะครับ mateminco นะ รุ่น เอ่อ พี ดี เก้าสิบ เอส นะครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ย <laughs> เดี๋ยวขอดูกล่องก่อนนะครับ อ๋อ อ่า ใช่ รุ่น พี ดี เก้าสิบ เอส นะครับ สำหรับตัวนี้นะ เป็นหลอด เอส เอฟ เอช ห้าสิบห้า นะครับ หลอด เอส เอฟ เอช ห้าสิบห้า นะครับ นี่ หลอดก็เป็นทรงนี้เลยนะครับ หลอดใหญ่ๆนะครับ หน้าหลอดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ก็นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ซ่อมวงจร ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดเคยผ่านการซ่อมมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ นะ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูร่องรอยหน้าโคมก่อนเนาะ ที่ลูกค้าเคยไปถอดมานะครับ แล้วก็มีร่องรอยจากนิ้วจับนะครับ อันนี้รอยเนี่ยตรงปลายนิ้วนะ มีหนึ่งรอย แล้วก็รอยรอบโคมนะครับ มันมีอีกหลายจุดนะ แต่ว่าต้องเปิดแสงถึงจะเห็นนะครับ อ่ะ ผมลองดูเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นรอยขุ่นๆ รอยคราบนิ้วนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะล้างให้นะครับ แต่ว่ากลัวโคมมันจะเสียหายมากกว่านี้นะ แต่ถ้าจับขนาดนี้แล้วผมดูแล้ว มันน่าจะลอกนะครับ ก็เลยไม่ทำการล้างให้เนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมเคยบอกลูกค้าหลายๆคนนะครับว่าถ้าถอดเองนะครับ ไม่อย่าเอานิ้วไปจับในโคมนะครับ เพราะว่ามันล้างออกยาก แล้วก็โคมบางรุ่นนะครับ สามารถลอกได้นะ บาง บางรุ่นก็ชุบมาดีมากนะครับ โคมตัวเนี้ยมันเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรทำไปชุบ เอานำไปชุบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ชุบ ชุบให้มันเงาอะ ผมเรียกไม่ถูก <laughs> นึกไม่ออกนะครับ เอ่อ ชุบโครเมียมนะครับ นะ บาง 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 บางโรงงานเนี่ยเขาชุบโครเมียมมาดีนะครับ บางทีเนี่ยถูก็ไม่ออกนะครับ ถูไปสัมผัสอะไรเงี้ย นิ้วมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่เราเอาบาง บาง เราเอากระดาษหรือสำลีค่อยๆเช็ด มันก็หลุดได้นะครับ แต่บาง บางโรงงานเนี่ยเขาชุบโครเมียมมาไม่ดีนะครับ มันก็สามารถลอกได้นะครับ แล้วก็พวกตามนิ้วมือของเราเนี่ยนะครับ บางทีดูแล้วมันสะอาดก็จริงนะ แต่บางทีเราเอานิ้วไปจับหน้า จับตามที่มันมีไขมันนะครับ บางทีเอามาลูบหน้าเราเนี่ย หน้าหน้าของคนเราเนี่ย มันมีคราบไขมันอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ล้างพึ่งล้างหน้ามาเกลี้ยงๆก็จริงนะครับ เผลอเอานิ้วไปจับหรือไปจับสิ่งของบางบางอย่างบางบางเอ่ออย่างอื่นนะครับ มันก็เกิดคราบไขมันได้แล้วนะครับ อย่างนี้ว่ามันพอเราดูปุ๊บเนี่ยเราดูรู้เลยว่า เอ่อลูกค้าเอานิ้วเข้าไปจับภายในโคมนะ เลยทำให้โคมนั้นเกิดริ้วรอยนะครับ อันนี้ก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเราไปทำความสะอาดมันเนี่ย หรือพยายามจะทำให้ให้มันออกเนี่ย ผมคิดว่าโคมน่าจะเสียหายมากหนักกว่านี้นะ ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวกระจกด้านนอกเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าเป็นกระจกด้านนอกนะ ใช้น้ำยาล้างกระจกพวกเอ่อ King Stella อะไรพวกเนี้ยได้หมดนะครับ หรือจะใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยชุบกับสำลีนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดก็ได้นะครับ แต่แอลกอฮอล์มันจะระเหยช้านะ ก็ใช้ King Stella ไปพวกน้ำยาล้างกระจกพวกนี้ก็ได้นะครับ จะจะสะอาดกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองโหมดการทำงานนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นระบบแบบ dimmer นะครับ เป็นระบบแบบ dimmer นะครับ double click อ้าว คลิก อ่า นี่ double click เพราะว่าไอตัวแบตเตอรี่ที่ผมไว้ทดลองไฟฉายนะครับ มันน่าจะเริ่มอ่อนแล้วแหละนะ แสงเลยออกได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็โหมดฟังก์ชันต่างๆนะ ผมไม่รู้ว่ากดยังไงนะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายมันมีหลายร้อยหลายพันรุ่นเหลือเกินนะครับจำไม่หมดจริงๆนะครับ ต้องขออภัยเนาะ ถ้าจะให้ผมกดไปเปิดต้องไปย้อนดูใน YouTube อีกนะครับ มันมีฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมากนะครับ หลายรุ่นหลายโหมดนะครับ บางรุ่นยอมรับจริงๆว่าจำได้ไม่หมดนะครับ แค่ว่าทำให้มันติดนะครับ <laughs> ทดสอบการให้มันติดนี่ก็ก็บางบางตัวก็กดยาก บางตัวก็กดง่ายนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายได้แล้วแหละนะครับ ก็ช่วงนี้งานอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าวุ่นวายกับที่บ้านมากเหลือเกินนะครับ ทั้งเรื่องขายของด้วยอะไรด้วยนะครับ ต่างๆนานาเนาะ ก็โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับหาเจ้าของได้แล้วเนาะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการนะ ถ้าจะโทรมานะครับ ขอเป็นเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มเนาะ เอ่อ เพราะว่าถ้าบางคนนะครับ ทำงานกลางคืน <laughs> ตีสองตีสามโทรมานะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าต้องปิดโทรศัพท์นอนนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูง บายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ